ปอเทืองเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำท่วมขังเพราะฉะนั้นหน้าฝนหยุดมันจะอยู่ในช่วงที่เหมาะสมตั้งแต่เราเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเป็นต้นไปขณะที่ดินมีความชื้นเราก็หว่านปอเทืองแล้วก็ไถกลบปอเทืองจะอาศัยความชื้นในนาที่มีอยู่ในดินนะนะความชื้นจากสภาพแวดล้อมในช่วงหน้าหนาวซึ่งมันก็จะไปเก็บเกี่ยวราวๆเดือนมีนาเดือนเมษาลูกนะโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มีหน้านี้นะเพราะฉะนั้นก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เรื่องที่สองก็คือว่าณวันนี้ตลาดของเมล็ดพันธุ์ปอเทืองยังไม่กว้างขวางเหมือนพืชเศรษฐกิจหรือพืชตระกูลถั่วตัวอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำเมล็ดปอเทืองเพื่อเป็นรายได้ปุ๊บเราต้องทำเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืม
เพื่อให้มีปริมาณของผลผลิตที่เราสามารถที่จะจัดการต่อได้ก็คือถ้าเรามีผลผลิต สี่สิบห้าสิบ ตันเราสามารถที่จะประสานกับกรมพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะหรือว่าพัฒนาที่ดินจังหวัดหรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆที่เขาเป็นสื่อกลางในการที่จะนำเมล็ดพันธุ์ไปประมูลขายให้กับกรมพัฒนาที่ดินเพื่อจะใช้ งบประมาณของราชการเนี่ยซื้อแล้วเอาไปอุดหนุนให้พี่น้องเกษตรกรอีกต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำคนเดียวจะยากนะลูก
อืม